สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะพามาแนะนำให้รู้จักเครื่องตัดหญ้าโคมัทสึซีน๊อคนะฮะตระกูล ที อาร์ นะครับ ตระกูล ที อาร์ เนี่ย ที อาร์ เนี่ยรู้สึกว่าเป็น เป็นโมเดลที่ ลูกค้ามาที่ร้านนะครับ จะเลือก ที อาร์ มาเป็นอันดับต้นๆเลยทำไมรู้ไหมครับ คือใน ที อาร์ เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนเขาแก้ไขเรื่องระบบไฟ ทำให้ ดึงติดง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตดีๆนะ อ่านะฮะ อันนี้เป็น ยี่สิบหกซีซีนะฮะ คือมันมันไปแค่รอบเดียว แล้วติดเลย อารมณ์คล้ายๆกับ มิตซูบิชิรุ่นใหม่ที่เป็น ที ยู ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาออกแบบให้ล้อแม่เหล็ก ดูดแรงขึ้น แล้วก็ คอยไฟเนี่ย ชิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอหมุนตัดกันนิดนึงปุ๊บมันติดเลยคอยดูนะฮะ อันนี้เป็นลานเบานะ จังหวะอย่างเงี้ยยังยังเครื่องยังไม่หมุนนะฮะ มันจะล้างก่อน ล้างก่อน นะ พอข้ามรอบเดียวแล้วมันติดเลยนะ ดึงนิดเดียวนะฮะ นิดเดียวนะฮะ เห็นไหมครับ พอมันเหมือนล้อแม่เหล็กมันหมุนตัดกับคอยไฟเนี่ย มันจึงติด ที อาร์ จึงเป็นเครื่องที่ติดง่ายมาก ส่วนตัวผมที่ทำเครื่องมานะครับ พอลูกค้ามาที่ร้านเนี่ย พอเขาได้สตาร์ท ที อาร์ เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านจะชื่นชอบมากเลย เพราะมันติดง่ายนะครับ เปิดสวิตช์ ลากออก นี่ดึงแค่นิดเดียวนะเชือกยาวขนาดนี้นะครับ แต่ดึงนิดเดียวมันติดละ ตัวนี้เป็นแฮนด์เดี่ยวนะครับคุณผู้ชมครับ แฮนด์เดี่ยวคันเร่ง multifunction เนี่ยปรับระดับได้ สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ เปิดดันขึ้นไปข้างหน้า ปิดมาข้างหลังนะครับ แฮนด์เดี่ยวน้ำหนักค่อนข้างเบาครับ ตัวนี้นะ สวย ยี่สิบหกซีซีด้วย นะครับ เพิ่งทำเสร็จแล้วก็เลย สติกเกอร์หางก็เรียบร้อยดีนะครับ สวยงามมากนะครับ ที อาร์ สองหกหนึ่งหนึ่ง เอส ที อี แซด โอ้โห <laughs> หลังๆมานี่คือ ซีน๊อค เนี่ยค่อนข้าง โค้ดจะค่อนข้างยาวนะฮะ Made in Japan นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ใครชอบเนี่ยผมเอา สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ของแถมครบครัน ใบมีดสายสะพาย กระปุกผสมน้ำมันนะครับ เป็นแฮนด์เดี่ยวครับ แฮนด์เดี่ยวใช้งานง่ายครับ น้ำหนักก็ไม่มากเห็นไหม เดี๋ยวลองติดแล้วก็เร่งเครื่องให้ดูก่อนนะ นะฮะ นิดเดียวเองฮะติดแล้ว เล่นง่าย เล่นง่ายมากเลย แฮนด์เดี่ยวมันก็เหมาะกับงานประเภทแบบสูงต่ำไม่เท่ากัน ขอบบ่อขอบสระ หรือว่าเอ่อตัดขอบปูนขอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแฮนด์เดี่ยวมันจะซอกแซกง่าย อ่าสวยตัวนี้ติดง่ายมาก นะครับ เข้าใจอย่างนี้ครับว่าระบบไฟถูกแก้ไขมาเป็นเป็นแบบใหม่นะ ที อาร์ จึงเป็นที่นิยมสำหรับร้านเรา สำหรับลูกค้าที่มาหน้าร้านนะครับ จะพอเขาได้ลองดึงแล้วเนี่ย ที อาร์ จะไปไวมากชุดนี้เห็นมาตัวเดียวนี่แหละ นะครับ อ่ะยี่สิบหกซีซีนะฮะ น้ำหนักก็เบานะครับสี่โลนิดเดียว สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ประกันเครื่องหนึ่งร้อยวันแล้วดูแลให้ตลอดยุคการใช้งานอ่ะลองดูครับใครชอบก็ ลองสั่งซื้อเข้ามานะครับ สวัสดีครับ